มันมาหาหมูมันจะซื้อดอกยี่แม่ ให้จักบาทเด้อ โอ้ยให้จักบาทขายรถเดียวนี่พอใจขายขายรถเดียวดิลุบกับขาย
นั่นนี่คนมันกำลังมาเฮียงกัน
ขาดทุนกับขาย
ควายบ่หลายมื้อนี้เนาะ มันเป็นจั่งใดควายเบิดบ่ ควายขายยากเนาะ
คือยินแต่ว่า2,000 2,000นำกดเข้าสอง
ใส่ไถได้ละบ่
สองอยู่ไปต่อ
รูปหล่อ
มันกันมันพอซื้อก็สิซื้อไปไว้อยู่เด็
จักบาทละเพิ่นว่า
ลองใส่ไถมันก็เห็น
ครับผม
มันจะควายถึก ควายบ่หลายพี่น้อง
เอาแม่แม่เนี่ย เพิ่นต่ออยู่ห้องแต่ใดนี่
เพิ่นห้องเท่าไหร่
22
เข้าสองบ่
สองโอ้โห
ต่อเอา ฮะ เขาเปิดดีอยู่ดิ 22
ไปหาบักโยมนี่มันก็กระเทยเลยนะบักโยมนี่มันตอบบ่ตรง
ครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันศุกร์เสาร์เด้อพี่น้อง เสาร์วันเสาร์พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน โคกเจริญพี่น้องโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง ตลาดอันโคกเจริญเพิ่นพัฒนาใหม่เด้อพี่น้องเพิ่นพัฒนาใหม่เพิ่นถมทีใหม่เกตทางใหม่โอ้พี่น้อง ทางสะดวกสบาย ผู้ใดต้องการจะได้งัวซื้องัวขายงัวมาเลยพี่น้องสะดวกสบายทางดีพี่น้อง เพิ่นพัฒนาใหม่เฮ็ดกระท่อมเฮ็ดอันหมองซื้อขายใหม่ ตลาดใหญ่ยาวพี่น้องยาว ไกลพร้อมตลาดสุดแสงหูแสงตาพี่น้อง สถานที่เพิ่นเหมาะเลย รถเข้าง่ายออกง่ายพี่น้องสะดวกสบายไม่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดต้องการอยากมาซื้องัวขายงัวเขามาได้สบายเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดทุกมื้อเพิ่นเปิดมื้อวัดสนามนี่เพิ่นเปิด2มื้อพี่น้อง เพิ่นเปิดมื้อวันเสาร์กับมื้อวันอังคารพี่น้อง วันอังคารเพิ่นก็เปิดเด้ เพราะว่าเพิ่นโละจากอันเจริญศิลป์เข้ามาอยู่หม่องเดียวกันเลยพี่น้อง แต่ก็เพิ่นเฮ็ด2ตลาดบัดนี้เพิ่นเลยเฮ็ดมาเป็นตลาดเดียวมาพัฒนาตลาดเดียวมาเฮ็ดจุดเดียวให้มันใหญ่ๆให้มันเจริญเลยเพิ่นว่า มันจะบ่กังวลไปหลายหม่องพี่น้องมาหม่องเดียวโลดเปิด2อาทิตย์ละ2มื้อพี่น้อง มื้อวันอังคารกับมื้อวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากมาขายงัวขายควายหรือว่าอยากมาสำรวจราคางัวราคาควายก็มาได้พี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศตลาดมาสอบถามราคางัวควายมาได้หรือเขามาเลือกซื้องัวควายได้พี่น้องควาย ก็มีพอได้ซื้ออยู่งัวก็มีอยู่พี่น้องมือเดียวกันพี่น้อง เพิ่นเปิดมือเดียวกันทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้องเด้อ มาหาเลาะเบิ่งพี่น้องช่วงนี้ราคางัวควายมันบ่แพงว่าได้ก็มาหาเลือก ซื้อไปเลี้ยงไว้พี่น้องซ้ำงัวมันงัวควายมันถูกนี่พี่น้องมาพี่น้องมาเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง แม่ลูก
40ต่อได้
ลูกแม่อย่างดี
ต่อได้
โอ้เข้าก็ไม่พี่น้อง เข้าก็ไม่
มันจะตั้งอยู่เข้า
ลูกแม่ ลูกมันได้ยักตัวละลูกมัน
ตัวแรกตัวสองข้าท้อง ตัวที่สามอยู่หันยืนหัน
สม
ลานโฮมฮะ
สมยังอะไร
อันนี้สมโฮมดาลีโฮม
บ้านนี่ละ
โอ้มันบานเนาะได้จักมือละสมไป
เฮ้ย
สมได้ท้องได้หลาย
อยู่ในท้องอีก7 เดือนแล้ว
โอ้ใกล้สิออกแล้วตัวนี้7 เดือน
ครับ นมมันไข่เหรอ
ของห้อยโฮมบ่ติ
ครับ
โอ้ควายลูกแรกลูกสองในท้อง แม่นี่สูงร้อยเท่าไหร่เศร้าเท่าไหร่
ชอบเจ็ดครับ
แม่เพิ่นสูง127พอบานๆสมในท้องเนาะ
ครับ
โอ้ลูกแม่อย่างดีเลยพี่น้อง
ลูกแม่
ลูกแม่ราคาเพิ่นเท่าไหร่ล่ะราคาเพิ่น
40ครับ
ราคา40,000สองโตซื้อสองได้สามพี่น้อง40,000ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ
ห้อยโฮมเบอร์โทรมีบ่ล่ะ
085
085
738
738
5783
5783ด้วยพี่น้องเด้อ
ต่อมาได้
ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองเบิ่งนำเพิ่นพี่น้อง ของห้อยโฮมบ้านไหนบ้านเฮาน่ะ
น้องหอยคันครับ
บ้านหนองหอยขั้นเนาะ โอ้บ้านหนองหอยขั้นพี่น้อง เพิ่นมีแม่ลูก ลูกแม่อย่างดีเด้ แม่เพิ่นว่าสูง127ว่าซั่น ราคา40,000ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อต่อรองเอาเด้อพี่น้องห้อยโฮมทางบ้านหนองหอยขั้นพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่งพี่น้อง แม่พี่น้องโอ้หางดีแม่นี่ แม่นี่หางงาม หางพัวหางมันพี่น้อง ตัวนี้หางเขินยังหน่อย แต่ว่าตัวนั้นหางตัวนั้นหนา หางเงา ฝ่ายเพิ่นซึงเลย นี่ก็แม่นางพี่น้อง แม่สาว โอ้หางตัวนี้ไหม สอนหางมันพี่น้องว่ามันหางงัว มันแม่ลูกกับตัวง่าย
ค่อยน้องเยอะนี่ละ
น้องก็เอื้อยเนาะ เอื้อยมันน่ะจักบาทเอื้อยมันนี่
ขายเสียกันเลย
เอาแยกบ่ได้ติ
ได้อยู่
เท่าไหร่ล่ะ
ห้อง80,000เท่านั้นนะ
โอ้
ห้อง
ห้องไว้80,000ห้องซื้อๆหรอกเนาะ ห้องหลายขายถือเวิร์ดพี่น้อง
จะมักได้ลูกไปลูกในแล้ว
โอ้เรียบอันมันได้ลูกว่าตัวนี้
ม่านแล้วม่านยังพร้อม
ประกันบ่ม่านนี่
ประกัน
ประกันเนาะ เพิ่นประกันม่านพี่น้องสมยังละไว้ตา
ผู้พญา
สมผู้พญา โอ้ สมผู้พญาไว้ได้จักเดือนเหรอ
มันว่าไม่หา6 เดือน
5-6 เดือนแล้วเนาะ ประกัน มีใบบ่นี่
ใบคือลืมมา
ใบลืมมาเนาะ
ต้นก้นบ่
โอ้ยเนาะหาบ่ไปเจ้ากระจับมึงอย่างเดียวเดียว
จักไปเห็นมันอยู่บ้านมันซ้อน
โอ้อันนี้บ่สนดอกโอ้หนางามอยู่พี่น้อง แต่วงเขาบ่อยากเปิดมันเลย 80,000สองตัวนี่เนาะ สูงฮอด130บ่นี่บ่ฮอดหรอกหรือฮอดอยู่130กว่าโอ้รูปรอพี่น้องงามดี ต่อเบิ่งต่อเบิ่ง เพิ่นห้องไว้80,000พูนมัดใส่คันหัวเพิ่นไว้เออคันหัวเพิ่นมันใกล้กันหลายมันเบิ่งบ่คัก มันเบิ่งบ่คักนี่แหล้วพอละ
ข้อเดียวกัน
ฮะ
ข้อเดียวกัน
คอกเดียวกันอยู่แต่ว่าเวลาเบิ่งมันเบิ่งยาก เออมันเบิ่งยาก ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง หางมันเลย สะอ่อนฟัวหางมัน ถ้าแยกถือตัวจักบาทอะตา จักติ ถามไผบาทเนี่ยถาม
ไปเนื้อ
เพิ่นห้อง
หน้ามันคือ
เพิ่นห้องไว้80,000ทั้งค่าเงินบ่ถึงแล้วจะได้แม่เดียวนี่แหล้ว
แม่เดียวก็ขาย
แม่เดียวก็ขาย แม่เดียวก็ขายพี่น้อง นี่ เพิ่นห้องไว้80,000สองตัวนี่พี่น้อง ตัวนี้สูง130กว่าเพิ่นติ30 30บวกๆแล้วเนาะ สอนจะหางมันอย่างเดียวพี่น้องแม่นี่ แม่นี่เตี้ยจังน้อยแม่นี่พี่น้อง แม่นี่เตี้ยจังน้อยอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะขายใส่กัน เพิ่นว่าขายใส่กันรถ ห้องไว้80,000เนาะสองตัวนี่เนาะ ของห้อยงาพี่น้องห้อยงา ห้อยงา
โตลงมา3,000 80ลดลงมา3,000
ห้องไว้80,000 2ตัว
เขาขา
เออมันกินยาดี
เรียบดีพี่น้องตัวนี้ ปล่อยมันเพิ่นว่าธรรมศาสตร์เลี้ยงแบบธรรมศาสตร์ แต่ว่าเป็นตัวดีอยู่พี่น้อง
130กว่าแล้วคน
ความสูง130ก็เป็นตะเลี้ยงอยู่เลยเนาะ
ราคานี่เนาะ ไอ้ที่สมัยเก่ามันบ่ได้เด้อหมู่นี้
ของหอยงาหอยงาพี่น้อง
ถูกเสามันไป
80,000แม่ลูกเอ้ยมาเอื้อยน้องนี่80,000พี่น้อง
ค่อยของเดียวกัน
80,000ของหอยงานี่มี6ตัวพี่น้อง6ตัว อันนี้แม่ลูกบ่นี่ โอ้แม่ลูกเนาะ อันนี้แม่ลูกมันใช่ๆล่ะ ได้ละเสาตอกไหม คือบ่เอาเสมียนมานำ
ถือไว้ซื้อ
คนมาตอกเสาไหม ตัวนี้แม่ลูกโอ้ลูกแม่พี่น้อง ลูก แม่ สองตัวดีบ่28
สองตัวยัง
ฮะสองตัวดีบ่28
สองตัว55
โอ้55แม่ลูกในห้องไว้55พี่น้อง ห้องหอยงาหอยงา แม่นี่ม่านนักเดือนแล้ว โอ้หลายคือกันเนาะ สูง120เท่าไหร่หอดอยู่บ่130เนาะ นี่พี่น้อง ลูกแม่50เท่าไหร่ก็พ่อน่ะ55เนาะ นี่พี่น้องแม่ลูก55ลูกแม่แม่ก็ม่านแล้วเพิ่นว่าหลายเดือนเลย แม่ม่านแล้วราคา55,000แต่ว่ามันหันสิเป็น ควายเตี้ยๆจักหน่อย ราคานี่ต่อรองได้เนาะ ของหอยงาดิเนาะฮะ หอยหยังเลยซื้อ หอยอุดม กับหอยงาค่ายเดียวกันเนาะ เบอร์เด้บัตร
090
090
155
155
6680
6680หอยอุดมกับหอยงาพี่น้องค่ายเดียวกัน บ้านไหนเฮาบ้านนี้บ้านไหน
บ้านนี่แหละบ้านน้องเผือ
บ้านหนองผือ ของบ้านหนองผือเด้อพี่น้องเด้อ แถวสว่างนี่เนาะ คือเจริญศิลป์บ่ นี่พี่น้อง เพิ่นว่า55แม่นี่ แม่นี่เด้เห็นตาแม่นี่เด้ แม่ลูกบ่นี่ โอ้แม่ลูกลูกดอนพี่น้อง ลูกหลายแล้วไปฮึ ลูกหลายแล้วเนาะ หลายมันได้แม่ลูกเขานี่
ห้องของมึงละแม่น
โอ้แม่กับลูก60,000เนาะ นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง เป็นตัวดอน
มักไปดอน
แต่ลูกแท้ๆเลยเนาะ
แต่ลูกแท้ๆมันนั่น
โอ้ลูกมันเลยพี่น้องนี่ ของแท้เลยเนี่ย
ของแท้
ราคา60,000ห้องไว้เนาะ แม่มันนี่มีสมอีกแล้วไปแม่เพิ่นนี่
สมแล้ว
แม่ก็สมล่ะสมยังละไว้
จักหามัน
สมบ้านๆบ่ ราคา60,000พี่น้องแม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่103บ่ตัวนี้ฮอดแล้วเนาะ
3อยู่ดอกไป3
ฮอด103อยู่พี่น้องห้อยงาห้อยงาห้อยอุดม อุดมลูกชายบ่ หรือลูกเขย
ลูกเคยบ่มัน
อันอุดมเป็นลูกชายเนาะ นี่พี่น้องห้องห้อยสง่าห้อยอุดมพี่น้อง บ้านผือเนาะ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาสอบถามมาต้องแล้วลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง
พวกกล้วยงามนะ
แม่สาวสาวหน่อย
มีแต่ข่อย ถามจันติ่งเนี่ยบ่ข้างคอกเลย กูจักว่ามันไวฟาดออก
จักบาทละราคาเพิ่นนี่
33
33,000ลูกหยังฮะ
ลูกบกยก
ยกมงคล
แม่น
โอ้ลูกยกมงคลพี่น้องเป็นตัวแม่เด้
ลูกแม่
ก้อยแม่สูงเท่าไหร่ฮะ
สูง127 28นี่ล่ะ
ประมาณ127 28ความสูงมันพี่น้อง
ลูกบกเก้าเจริญ
ปีละไปนี่
ลูกบกเก้าเจริญ
เก้าเจริญบ่
แม่นมีใบมีหลอดแล้ว
โอ้มีใบมีหลอดพี่น้อง เพิ่นว่า
ลูกคอค้ำสมเองวางสิ
ราคาเท่าไหร่ก็ฮะ
33,000ครับ
33พี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อห้อยหยังเนาะ
ห้อยจงเสกาครับ
ห้อยจงเซกาเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
089
089
217
217
4238
4238เนาะห้อยจงเนาะ ทางเซกาเด้อพี่น้องเด้อ แม่นางหน่อยพี่น้องแม่นางหน่อย ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่นาง ควายก็ปีกว่าแล้วเนาะอายุเพิ่นเนาะ ปีกว่าพี่น้องความสูงก็4 27 28นี่แหละพี่น้อง
สู้ๆมาต่อตัวนี้
ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้อง
35เพิ่นว่า
ต่อรองเอา
เอาแม่มันก็สั่น
ได้ลูก65,000เพิ่นว่า
ไล่ลุงเรื่อยๆเลยเนาะ
อ๋อ ควายแล้วมันเป็นสิ มันเป็นควายไทยเลยเนาะ
เนี่ย
ควายไทยพี่น้อง สูง104กว่าพุ่นเด้เนาะมันแม่น105พุ่นบ่ ฮะ
44
พี่น้อง105บ่
โอ้ยเพียงไหนก็บอก105
เจ้าไปถามเบิ่งดู
บ่ น่ะ
43 43เจ้าของเพิ่นเว้ามาแล้วเพิ่นวัดแล้ว
นี่นักเลง ซื้อกล้วยสูงนั่นไอ้ว่า140ไป
143พี่น้อง
43 44ยังว่าบ่เกินนั่น สอดงัว นมมันสอด
แต่ว่าหางบ่ดีเนาะ
สอดโมลาสอดโมลามันหางเล็กใน
หางเล็กในเพิ่นว่านี่แต่ว่าลูกมันแม่พี่น้องปานหมู
รู้ว่า
ลูกจบขนาดเลยพุ่นน่ะ
มันหูกับลูกเนี่ย
ยังกินนมอยู่
โมลา
มันเป็นมูลาเลือดกับไทยสมกันเนาะ
เรีย 25อันนี้งัวนี่ก็เรีย25
รถใหญ่ แม่ตัวลูกมันนี่พี่น้อง
มันบ่รอด
เพิ่นว่าเท่าไหร่ราคาเพิ่น
19
190,000
แม่น
โอ้ย แต่สมัยนี้เนาะ หันแม่นแต่กี้มันบ่ได้แล้วเนาะ
มวยนี้คำบ่
ว้าพุ่นน่ะ ลูกก็สั้นถ้าว่าหลายเดือนลูกมันเนาะ
7 เดือน
ลูก7 เดือนแต่ว่าแม่เพิ่นง่ายอยู่แต่ว่าหางบ่ดีพี่น้องหางเล็กในหางหักพร้อม
หางหมด หางหัก
แต่ว่าเป็นลูกคือบ่หางคือดีอยู่
เฮ้ยมันเหนียวมันออกมาเนาะ
ส่งมาเนาะ
สงสัยมันสิมีปัญหาเรื่องหางเนาะ
หางเนี่ยมันเหยียบ
อาจสิเหยียบหางแต่น้อยพี่น้องแต่ว่าทรงหางลูกมามันสมบูรณ์อยู่ไหม
แม่เหยียบนิดหน่อย
บ่เป็นกรรมพันธุ์เด้พี่น้อง หางดีอยู่ลูก
นะช่วยกู
เงาหางไหม
แกงเรียบ
พี่น้อง สะอ่อนลูกมันไหมลูก7 เดือน 190,000เพิ่นห้องไว้ ราคาต่อรองได้อยู่ ความสูง143เพิ่นวัดเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นยังไล่ผูกควายอยู่พี่น้อง หางมันสิเหยียบหางแต่น้อยเนาะ มันสิเหยียบหางแต่น้อยแต่ว่า ลูกมันหางดีอยู่ไหม ส่งลูกพร้อมเนาะให้ลูกดีพร้อม โอ้งามมากกว่าตัวนี้190,000พี่น้อง นาโน นาดี ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะหัวหน้าเปิดไป
195,000ครับ
195,000 195,000พี่น้อง มันลูกแรกบ่ฮะ
กล้วยลูกแรกครับหอกก็ฟันได้คู่เดียว
โอ้ลูกแรกพี่น้องแม่มันสมอีกไปนี่
แม่มัน เปิดท้องว่างไว้สักก่อนครับ
โอ้แม่ท้องว่างเนาะ
ครับเพราะว่าเราก็ซื้อมาบ่ได้ถามถึง
นี่พี่น้อง
เกี่ยวคู่เดียว
เจ้าได้คู่หนึ่งพี่น้อง ลูกแรกลูกแม่นี่ว่าเป็นหมู195,000เนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองหน่อยเด้อพี่น้องเด้อห้องห้อยหยังล่ะซื้อ
ห้อยนัดครับ
ห้อยนัดเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
เสกา 095
095
507
507
0339ครับ
0339เด้อพี่น้องเด้อห้อยนัดทางเซกาเนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าควายนี่เป็นตะเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าแม่มันหางมันเสียนิดนึงแต่ว่าลูกมันนี่หางงามพี่น้องงาม
แม่นห่างเป็นขี้เหือนอยู่
ลูกมัน แม่มันหางมันมีปัญหาเรื่องหางพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันให้ลูกดีอยู่พี่น้องส่งลูกดีอยู่ แม่บักใหญ่เลยแม่นี่ของเฮาบ่นี่ บ่แม่นเท่าใดล่ะแม่นี่
แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้
แม่ลูกคือกันเนาะ
เหลืองพวกนี้
โอ้นี่พี่น้องลูกเพิ่นผุดลูกแม่ ลูกแม่อย่างดีคือกัน
95,000
95บ่แม่นี่ นี่พี่น้องแม่เพิ่น มันไปหั่นละสร้างมันหลดไปหลด นี่แม่เพิ่นนี่ สูง130กว่าอยู่นี่ลูกแม่เนาะ ลูกธรรมดาหรือลูกพ่อ
103 ลูกกลมครับ
ลูกผมเนาะ ราคาอยู่ที่
สูง 95,000
95แม่สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
137
แม่137เป็นลูกแรกบ่
ลูกสองครับ
ลูกสองพี่น้อง95ราคาต่อได้เนาะ
137 38นะครับ
137 38
95,000
95ลูกมีลูกแม่พี่น้องมีลูกเพิ่น ตัวแม่
เออ
ถ่ายสูงยันเทินนี่เนาะรายการตัวนี้พี่น้อง
143
มันกินยาดีอยู่
โอ้กินยาดีบ่ต้องห่วงเรื่องกินยากล้วยแม่นี่ครับ
โอ้ นี่พี่น้อง ลูกแม่
คันว่า
มันท่านได้เต็มสิเนาะ
ทางไทยได้104หมดแล้วคันว่าไทย
ถ้ามัน เต็มมันสีใหญ่กว่านี้อยู่ควาย
ยังบ่เต็ม
มันยังบ่เต็ม
มันได้จักตัวแล้วไง
ลูกสอง
ลูกสองลูกสอง
ตัวสามเนี่ย ตัวสามจักท่านท้องบ่ท้อง
เสื่องแล้วบ่
จักว่าแต่ว่าคนเทิกไงผมก็มีเพิ่นปล่อยเส้นนำกันอยู่
95บัดนี้
แม่นครับลูกแม่
ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ต่อรองได้
อันแม่นี่ก็แม่นบ่ แม่มูลาแม่หล่อมูลาพี่น้อง
รับประกันท้อง
รับประกันท้องให้พร้อม มูลา
ท้อง5 เดือนแล้ว
ท้องมูลา5 เดือนลูกเด้ลูกแม่หรือลูกผู้นี่
ที่ใบมีหลอดลูกแม่
ลูกแม่อย่างดีเนาะ นี่บ่ลูกเพิ่น
แม่นครับ
โอ้ลูกแต่ว่ามูลาเนาะหางดอกเป็นธรรมดาของมันเนาะ
แม่นครับ
ถ้าบ่มันหางดอกสิว่ามันมูลาพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ล่ะแม่ลูกนี่
ห้องไว้เศร้าหนึ่ง ห้อง 9 ล้าน
200,000 ลูกบัก9 ล้านบ่นี่
ในท้อง9 ล้าน
โอ้ในท้อง9 ล้านบักนี่เด้ตัวนี้เด้
มีใบมีหลอดตัวนี้มันก็มากับมันลูกตัวใดตัว
มากับมันเนาะ ห้องไว้200,000อันนี้ก็แม่ลูกคือกันเฮียงกันนี่
แม่ลูกพวกมัน
โอ้ยนี่ตัวใหญ่พี่น้องนี่ ควายใหญ่อันนี้มูลา ท้อง9 ล้านไว้เนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้อง
มีใบมีหลอดพร้อม
สูง104ป่ะ
140กว่าครับ
140พี่น้อง
ท้อง5 เดือนแล้วรับประกันเลย
ท้อง 5 เดือนรับประกันได้ลูกสาวก็สูงกับซ้ำแม่ละพี่น้อง
ลูกสาว ก็ต้องโดนขนลูกสาว
ราคา
200,000 ครับ
200,000
ห้องไว้
ห้อยกระมนบ่หึ
ครับ
ห้อยกระมนเบอร์โทรติดต่อเบอร์
093
093
397
397
7408
7408ด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายใส่ใหญ่ๆนี่ก็โทรมาพี่น้องมาสอบถามมาต่อรองมาเอาพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นมูลา
อยากจะอยู่จะพอกันแล้ว
มีลูกเพิ่นหางดอก หางดอกพี่น้องหางดอก ลูกกับแม่ ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อห้อยน้ำมนต์ น้ำมนต์คนบ้านหยังบ้านบางน้ำเย็นบ่ โอ
ขายแม่บักลาขายแม่ลูกขาย
้ แม่ลูก
35ไปตัวลูกว่าเลยให้ประกวดเป็นโปรโมชั่นในมือนี่
แม่ลูกจักบาทละอ้วน
นะ
โอ้35จะได้ 35แม่ลูก
แม่ลูก35ลูกแม่ บอกลูกแม่ลูก
ลูกแม่ลูกแรกบ่นี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกพี่น้องราคา35ห้อยน้ำมนต์
น้ำมนต์
ห้อยน้ำมนต์คนโกพี่น้อง
สามหีสามหียกแพ็คไปรวดเลย
สามตัว
สามหี
ตัวละกระแมน
แมน
โอ้ยอันนี้แม่ลูกนี่จักบาทราคาเพิ่น เป็นลูก
บอกแม่ลูกบอกแม่ลูกบอกแม่ 35,000ครับเป็นตัว
ฮะ จักบาทละ โอ้35ห้อยจังได้ห้อยมันมีแต่กินกับกิน
ต่อได้นิดหน่อยครับเป็นตัว
ราคา 35พี่น้องแม่ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
แม่มันสมอีกไปนี่
ยังครับ
ยังบ่สมอยู่ อ้วน กินหลายจนอ้วนพี่น้อง ราคา35ค่อยลูกแม่บ่ ลูกแม่ลูกแม่ ลูกแม่แต่ว่าขี้ตายังบ่ล้างอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่กินแล้ว ตัวนี้เด้บัดนี้ แม่นเฮาอยู่บ่ เพิ่นซื้อมาแม่นบ่ ซื้อมาใหม่พี่น้อง อีตาแหวนแม่นบ่ ตาแหวนบ่ ตามันแหวนพี่น้องตาขาวขังหนึ่ง เป็นแม่นางหน่อย แม่นางหน่อยจักบาทแล้วราคามันนี่ บ่รู้นำพ่อใหญ่ โอ้แต่ว่ามันตาแหวนเนาะ ตาแหวนพี่น้อง แม่นั่น35เนาะ แม่นั่น
แม่นี่15
แม่นี่15,000
15,000
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีตาแหวนเนาะ
ตาแหวนครับผม
ตาแหวนพี่น้อง
แต่มันพัฒนามาแล้วเด้อมันเสียของอย่างเดียว
ตามันแหวนเนาะ
มัน สำหรับผู้เลี้ยงบ่มีปัญหาเลี้ยงเอาลูกมันเนาะ
เลี้ยงเอาลูกมัน ราคาอยู่15,000เนาะ
ครับผมต่อได้นิดหน่อย
15,000 ยังต่อได้พี่น้อง ตัวนั้น35ตัวนี้15เนาะ
เงิน15,000เลี้ยงได้เนาะ
เนาะ พี่น้อง
อย่างน้อยมันก็เป็นเงิน30,000นนตัวหัน เบิ่งลำโตมันควรมันก็ให้พร้อมลำโตมันให้ควรหาบเงินหาบทองได้เลยครับผม
แต่ว่า งามอยู่เชียงดีอยู่ แต่ว่าตาแหวนมันเห็นหุงอยู่ในตามันเนาะ
โอ้ยเห็นแล้วเนาะมันเป็นของธรรมชาติมันซื่อๆนะผม
โอ้มันเป็นพันธุ์กรรมพันธุ์มัน
มันเป็นกรรมพันธุ์ซื่อๆเป็นจังซี่ตลอดครับ
ตาแหวนมันหายบ่ตาหรือเป็นสิตลอด โอ้เป็นกรรมพันธุ์เนาะ
ครับกรรมพันธุ์มันครับ
งอหน่อยพี่อันควายหน่อยพี่น้องแม่สาวหน่อย
ไว้หน่อยครับผม สาวหน่อย
ราคา15,000
ควรดีพร้อมเนี่ยควรหาบเงินหาบทองเห็นบ่เนี่ยนี่เห็นบ่
โอ้ขวนหาเงินหาทองเนาะ นี่พี่น้องโอ้หาบชัดเจนเลยพี่น้องนี่ฟัง
โอ้นี่ ชัดเจนเลยครับผมสองข้างเลยนี่
นี่ ขวัญงาม
ขวนงามครับผม
เสียตาเสียตาอย่างเดียว
ขวนสองทางก็มี
ขวัญสองข้างก็มีขนหาบเงินหาบทอง
เ
แข้งขาเล็บก็ดี
เล็บดีครับผม
ราคา
15,000
15,000ของห้อย
โอ้ บุญชูครับผม
บุญชูเนาะเบอร์โทรติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยบุญชู065 316 65เอียงหน่อย
0 โอ้3
6503 6503พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามต่อรองมาด้วยพี่น้องเด้อ แม่สาวหน่อยพี่น้อง สาวหน่อยของหางยง ขึ้นห้องไว้14,500พี่น้อง14,500ราคานี่ต่อได้เนาะ
ได้จังไหน
จังหน่อยเนาะ
ได้หน่อยๆ
ห้อยยงเนาะ
ลายมันสิเบิด
เบอร์โทรเอาเบอร์หยังล่ะ
088
088
44
44
73644
73644ห้อยยงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามต่อรองมันด้วยพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะ
เป็นแม่นางหน่อยพี่น้องแม่นางหน่อย
ถ้า8,000เจ้าก็สิซื้ออยู่
พี่น้อง
แพงก็สิแพงพันเดียวนั่นล่ะ
ควายหน่อยควายหน่อยหน่อยพี่น้อง สำหรับคนทุนบ่หลาย
เนี่ยมันติดเลข8นั่นมันบ่ดี
พี่น้อง โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ควายเถิกรูปรอ
ควายไรเนื้อรวดนี่
ไรเนื้อเนาะ
ครับ
เฮ็ดพอพันธุ์ได้เด้เนาะ
โอ้ยแล้วแต่สิเฮ็ดคักแท้ได้นี่
จักบาทละราคาเพิ่น
เปิดไว้21,500
21,500
ไก่ไก่คุยกันคันไก่ก็เพิ่มขึ้นคันไก่ก็ขายรถ
21,500นี่เนาะ
ครับ
ต่อได้ตัว
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้ห้อยสร้างเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเฮาเด้บัด
095
095
656
656
4417
4417สโลแกนสโลแกน
คุณช้างไอ้คุณแผนได้หมด คุณช้างฟื้นแล้ว
คุณฟาดฟื้น สโลแกนของคนพี่น้อง
คุณแผนแต่เบิดคุณช้างฟื้น
คุณแผนตายเบิดคุณสร้างฟื้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อสโลแกนเพิ่นว่า21,000พี่น้อง ตีค่าราคาเนื้อไปเลยเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามต่อรองนำเพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้องมื้อนี้ควายบ่หลายได้อพี่น้อง ควายมีซ้ำเห็นเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ